ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet โดยตรงนะครับจากการเล่นเกมบนมือถือนะครับผมเล่นแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะทำการถอนเงินให้ดูด้วยนะครับว่าต้องถอนแบบไหนอย่างไรนะครับผมสำหรับแอปเล่นฟรีบนมือถือนะครับเล่นแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับโอเคนะครับผมสำหรับแอปนี้ก็เป็นแอปเล่นฟรีบนมือถือนะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store นะครับเล่นได้เพียงแค่มือถือ Android นะครับหรือจะกดลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุดก็ได้เนาะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอนเงินให้ดูก่อนนะครับเพราะว่าทางแอปเนี่ยมันขึ้นแจ้งเตือนให้เราถอนเงินนะครับก็กดรับรางวัลไปนะครับในส่วนของเงินรางวัลตรงนี้เนี่ยก็ได้จากการแนะนำเพื่อนเนาะใครที่เล่นแล้วเนี่ยสามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้หรือเราจะไม่แนะนำเพื่อนก็สามารถทำเงินได้เหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะกดรับรางวัลตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่สมัครครั้งแรกนะครับผมทางแอปเนี่ยเขาก็จะให้เราถอนเงินเหมือนกันเนาะเพียงแค่เราดาวน์โหลดมาครั้งแรกเนี่ยทางแอปก็สามารถให้เราถอนเงินได้เลยนะครับเราก็กรอกเบอร์ Truemoney Wallet นะครับในการถอนเงินได้เลยนะครับการถอนเงินครั้งแรกเนี่ยมันจะทำการบันทึกเบอร์ Wallet ของเราไว้ทันทีนะครับเราไม่ต้องกรอกอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็สามารถกดถอนเงินได้เลยนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับผมก็ได้ทำการถอนเงินออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราสามารถเช็คตรงนี้ได้นะครับผมในส่วนของการถอนเงินเนาะกดเข้าไปนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินของผมที่ได้ทำการถอนออกไปนะครับผมอันนี้ถอนเงินได้จริงเนาะถอนออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับกากบาทปิดไปนะครับผมสำหรับตรงนี้เนี่ยมันขึ้นการแจ้งเตือนนะครับในส่วนของการรับกล่องของขวัญนะครับเพื่อที่จะรับเพชรรายวันเนาะตรงนี้เราก็สามารถกดรับเพชรได้นะครับผมก็กดเข้าไปนะครับโอเคนะครับผมก็ได้รับเพชรมาอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง เพชรนะครับก็กดรับรางวัลมาเนาะสำหรับแอปนี้ก็เป็นแอปเล่นเกมง่ายๆนะครับผมไม่ยากนะครับไม่ต้องแนะนำเพื่อนก็สามารถถอนเงินได้เนาะในส่วนของตัวแอปเนี่ยไม่มีการสมัครสมาชิกในการใช้งานด้วยนะครับเพียงแค่เราดาวน์โหลดมาเล่นเนี่ยก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับในส่วนของการใช้งานของแอปนะครับเมื่อเราเล่นครั้งแรกแล้วเนี่ยทางแอปจะแนะนำวิธีการใช้งานให้เรานะครับเราก็ดูตามแอปได้เลยนะครับว่าต้องเล่นตรงไหนอย่างไรนะครับในส่วนของเมนูการทำเงินนะครับจะมีอยู่ด้านล่างให้เราดูนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวผมจะแนะนำในส่วนของเมนูแรกนะครับผมก็คืออันด้านซ้ายนะครับสำหรับกระเป๋าเงินตรงนี้นะครับผมก็คือในส่วนของเพชรที่เราได้จากการดูวิดีโอและก็เปิดกล่องของขวัญมานะครับมันจะได้รับเพชรตรงนี้มานะฮะเราก็เก็บสะสมเพชรได้เนาะตอนนี้ผมมีสามร้อยเจ็ดสิบเพชรนะครับก็เป็นเงินบาทไทยที่ สามจุดเจ็ด บาทนะครับผม สามจุดเจ็ด บาทก็คือหนึ่งร้อยเพชรเนี่ยจะเป็นเงินบาทไทยอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับผมซึ่งการถอนเงินขั้นต่ำตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับโดยการถอนเข้าไปยัง Truemoney Wallet ตรงนี้จะเป็นเงินสดเข้า Truemoney Wallet โดยการใช้เพชรแลกเปลี่ยนนะครับก็คือคุณจะต้องมี หนึ่งแสนห้าหมื่น เพชรในการแลก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมในส่วนของการถอนสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ สามหมื่น บาทไทยนะครับ สามหมื่น บาทไทยเนี่ยก็ประมาณสามล้านเพชรมั้งนะครับผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าเพื่อนๆลองคำนวณดูเนาะลองคำนวณดูว่าต้องใช้กี่เพชรในการแลกเปลี่ยนซึ่งเพชรเนี่ยเราจะต้องหาเองนะครับซึ่งแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะไม่ได้รับเพชรนะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้ค่าเงินบาทเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองเข้าไป ทำดูนะครับในส่วนของการรับเพชรเนาะวิธีการรับเพชรก็เล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีเพชรเข้ามาให้เรากดนะครับสำหรับเมนูที่สองนะครับตรงนี้เลยเมนูที่สองตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะครับก็คือจะมีการเชิญด้านล่างเนาะเราก็กดเชิญด้านล่างได้นะครับกดเชิญเข้าไปเนี่ยก็จะมีช่องทางการแนะนำเพื่อนขึ้นมาให้เรานะครับถ้าเราอยากได้เป็นลิงก์เราก็ส่งเข้าไปในแชทของเราก่อนนะครับแล้วก็ไปคัดลอกข้อความลิงก์ตรงนั้นมาเอาไปส่งต่อให้กับเพื่อนคนอื่นได้หรือจะเป็นการโพสต์ลงในหน้าเฟซส่วนตัวนะครับหรือตามกลุ่มงานออนไลน์นะครับหรือจะเป็นการทำลงในส่วนของ TikTok YouTube นะครับ Twitter ก็ทำได้หมดเลยนะขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราเนี่ยจะทำหรือว่าไม่ทำเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับการแนะนำเพื่อนก็เป็นช่องทางที่ได้เงินเร็วขึ้นและก็เยอะขึ้นนะครับผมก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า บาทไทยนะครับต่อหนึ่งคนเลยเราก็เอาไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับผมยิ่งคุณแนะนำเพื่อนเยอะคุณก็จะได้รับเงินเยอะขึ้นนะครับกากบาทปิดไปเลยสำหรับเมนูที่สามนะครับกล่องของขวัญด้านล่างตรงนี้จะเป็นภารกิจนะครับให้เราทำนะเงินรางวัลจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทระยะเวลานะครับมีทั้งหมดเจ็ดวันนะครับผมก็คือจะมีทั้งหมดเจ็ดวันให้เราทำภารกิจเนาะผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันเนาะในวันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดเนี่ยก็คือเขาจะให้เราเล่นเกมนะครับครบหนึ่งร้อยนาทีนะครับผมสองนะครับผมก็คือดูแอดโฆษณานะครับดูโฆษณาที่เราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีโฆษณาขึ้นใช่ไหมครับก็คือให้เราดูให้ครบ สองพัน ครั้งนะครับผมแล้วก็แนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนี่ยให้ครบสองร้อยคนนะครับผมนี่สำหรับใครที่ไม่เก่งเลยนะครับหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาเล่นเนี่ยก็อาจจะไม่คุ้มกับการทำภารกิจนะครับเพราะว่าถ้าเราทำไม่ผ่านมันก็ไม่สามารถถอนเงินได้ถึงแม้ว่าเราจะเล่นครบเจ็ดวันก็ตามนะครับมันก็ไม่สามารถถอนเงินได้นะครับผมตรงนี้ขอข้ามไปเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าก็ยังไม่มีใครทำภารกิจครบแล้วก็ยังไม่มีคนถอนตรงนี้ได้นะครับข้ามไปนะครับสำหรับเมนูสุดท้ายนะครับตรงนี้ก็เป็นเงินรางวัลนะครับที่ถอนเงินได้ทุกวันวันละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทนะครับผมถอนเข้า Truemoney Wallet ได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้ต่อไปเป็นวิธีการเล่นเกมนะครับทางแอปเนี่ยเขาก็แนะนำอยู่ว่าให้เราเล่นแบบไหนเนาะแล้วก็กดไปแบบนี้นะครับกดไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมเล่นไปเรื่อยๆเนาะเห็นไหมจะมีเพชรเข้ามานะครับและก็จะมีในส่วนของวงล้อเสี่ยงโชคนะครับเป็นการหมุนรับเพชรและก็จะมีในส่วนของเงินสดนะครับถ้าเราหมุนได้รูปเงินเนี่ยก็คือสามารถถอนเงินเข้าไปยัง Truemoney Wallet ของเราได้เลยนะครับผมก็กดหมุนด้านล่างนะครับโอเคนะครับผมก็ได้ทำการกดหมุนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมครั้งนี้ก็ได้รับมาที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทไทยนะครับก็สามารถกดรับรางวัลและก็ถอนเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet ได้เลยนะครับเมื่อเรากดมาแล้วนะครับผมก็สามารถกดถอนแบบนี้ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับก็ได้ทำการถอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะเราก็สามารถเล่นเกมของเราต่อไปได้เลยนะครับสังเกตด้านบนนะครับจะมีเพชรเข้ามานะครับผมแล้วก็มีเพชรลอยมาเนาะแล้วก็ตรงนี้จะมีกล่องสมบัตินะครับให้เราเปิดนะครับเพื่อที่จะรับเพชรนะครับในส่วนของการเปิดกล่องตรงนี้เนี่ยจะเป็นการดูโฆษณาหรือว่าดูวิดีโอเหมือนเดิมนะครับทุกครั้งที่เรากดรับเพชรนะครับมันจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาเนาะถ้าเราไม่รับก็คือให้กดว่าไม่ขอบคุณนะครับถ้าเราไม่อยากดูโฆษณาหรือว่าดูวิดีโอไม่อยากรับเพชรละนะครับแล้วก็กดยกเลิกไปเนาะแล้วเราก็เล่นเกมของเราไปเรื่อยๆนะครับเล่นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้หมุนวงล้ออีกครั้งก็ได้นะครับผมนี่เห็นไหมมันก็จะได้หมุนวงล้อนะครับก็หมุนวงล้อตรงนี้เนี่ยเสี่ยงเพื่อที่จะทำการหมุนเพื่อที่จะได้รับเงินเพิ่มเติมเนาะถ้าเรา ไม่อยากรับเพชรนะครับ อันนี้ผมขอยังไม่หมุนแล้วก็ยังไม่ดูวิดีโอแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างสำหรับการเล่นเกมนะครับ ก็วิธีการเล่นเนี่ยง่ายมากนะครับผมไปแนะนำเพื่อนต่อได้เพื่อที่จะสร้างรายได้เพิ่มเติมนะครับผมสำหรับใครที่ชอบการเล่นเกมอยู่แล้วเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะครับ ซึ่งแอปการเล่นเกมของค่ายนี้เนี่ยมันก็ยังมีอีกหลายแอปที่ยังทำเงินได้เดี๋ยวผมจะพยายามลงให้เรื่อยๆแล้วกันวันนี้ก็มาอัปเดตการถอนเงินให้ดูเนาะก็ถอนไปแล้วนะครับได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็น Truemoney Wallet ที่ถอนไปนะครับก็ได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ